ร้านเราเป็นร้านแรก ๆ ที่นำเข้าไม้จากต่างประเทศมาที่บางโพ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา South America North America งานตกแต่งภายในจะไม่เหมือนงานโครงสร้างตรงที่ว่าคุณใช้ของยังไงคุณเห็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องการความ fineness ที่สุด ต้องการความสวยงาม ความแข็งแรง อย่างเช่น อันนี้อึ๊บ เนี่ยเราจะไม่เจอหน้าตาแบบนี้ในประเทศแถวเพื่อนบ้านเราเลยค่ะ อันนี้ก็คือพอมีคนมาหาปุ๊บคุณพ่อก็เลยแบบว่าเอ๊ะเราจะนำเสนอลูกค้าได้ยังไง เพื่อที่จะตอบโจทย์เขา มันเหมือนเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง เรื่องไม้นำเข้าเนี่ยเรานำเข้าเองเอ่อติดต่อซัพพลายเออร์เอง คุมเรื่องการชิปปิ้งทุกอย่างทุกกระบวนการก็คือเราเป็นคนดีลตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ cost ของเราเนี่ยก็จะต่ำกว่าคนอื่นทำให้ทำราคาได้ดีค่ะ แล้วก็ เราดูเองทุกขั้นตอนทำให้เราควบคุมคุณภาพได้ การที่มาที่ร้านไม้เนี่ยก็จะทำให้คนได้เห็นวัสดุจริง ดูว่าตรงความต้องการไหม ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ฉันอยากได้ไม้ A แต่คุณอาจจะได้ไม้ B ที่ดี แล้วก็ตรงกับใจคุณมากกว่าก็ได้ นอกจากสินค้าไม้เนี่ยมีวัสดุทดแทนไม้ วัสดุปิดผิวเพื่องานตกแต่งภายใน จากที่จะขายไม้มันมีอย่างอื่น อย่างทุกวันนี้เราก็มีตัว เอช เอ็ม อาร์ เอ็ม ดี เอฟ นะคะ มี Plaswood เพื่อตอบโจทย์ทุกอย่างให้ครบตามความต้องการของลูกค้า คุณโยนโจทย์มาว่าโจทย์ของคุณคืออะไร ราคา คุณภาพ ความสวยงาม ความรวดเร็วในการติดตั้ง เราก็จะทำเอ่อนำเสนอให้ให้ตอบโจทย์ความต้องการของเขามากที่สุด